สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งหลาย ในปัจจุบันนี้ก็เห็นได้ชัดนะครับภาวะสงครามกับประเทศเพื่อนบ้านทำให้เกิดการเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สิน รวมทั้งเรื่องภายในประเทศของเราเรื่องปัญหาต่างๆ ปัญหาปากท้องปัญหาเศรษฐกิจ มันเป็นสิ่งที่มีผลกระทบกับประชาชนเป็นอย่างมาก พี่น้องฐานรากพี่น้องพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ลูกหลานผู้ใช้แรงงาน พี่น้องที่เป็นหนี้เป็นสิน ชาวเปราะบาง ชาวรากหญ้า ชาวไร่ชาวนา ราคาพืชผลเกษตรก็ตกต่ำ คนตกงานว่างงานเยอะแยะ ทุกส่วนทุกภูมิภาค สิ่งที่อยากจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็ให้กำลังใจรัฐบาล ให้กำลังใจนายก อุ๊งอิ๊ง ทีมงานทำงานเพื่อปากท้องของประชาชน มันเห็นได้ชัดในปัจจุบันนี้ ฝ่ายที่ไม่ต้องการให้รัฐบาลทำงานต่อไปได้ มันมีพวกนี้มันทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวทั้งนั้น พวกนี้เขาไม่รักประชาชนเขาไม่รักประเทศไทย เพียงแต่มันขัดผลประโยชน์กัน เป็นอย่างมาก ผลประโยชน์ชายแดน ทั้งอย่างพี่น้องได้ทราบเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ สแกมเมอร์ จีนเทาไทยเทาต่างๆ แรงงานข้ามชาติ นี่แล้วผลมันตกมาหาประชาชนชาวฐานรากทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สิน จริงๆเรื่องหนี้สินเนี่ยมันไม่ได้รับการแก้ไขมานานแล้ว เพราะระบบเศรษฐกิจมันไม่ดี หนี้สินหอกหางหมู หนี้เด็กกยศ การตกการตกงาน อันนี้เนี่ยเป็นเป็นชีวิตของพี่น้องชาวฐานรากแบบพื้นๆบ้านๆ ผู้ที่อยู่ที่สูงก็ ก็ ก็ควรมองก็คงลง ควรลงมา ควรลงมาหาประชาชนที่มีประสบกระทบจริงในเรื่องปัญหาปากท้องต่างๆ ผมก็ขอวิงวอนไปให้คนที่เห็นต่างทางนักการเมืองที่หวังผลประโยชน์ส่วนตัวเองนะก็ขอให้ หยุดพูดบ้าง สร้างความสามัคคีในประเทศบ้าง อย่าทำเพื่ออำนาจตัวเอง อย่าหวังเพียงผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลัก มองเห็นประชาชนฐานรากบ้าง มาหลายปีแล้วที่ได้รับผลกระทบมา ได้รับการแก้ไข ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆฝ่ายก็รับทราบไป ไอ้พวกที่ต้องการอำนาจต้องการผลประโยชน์ส่วนตัว โดยไม่เห็นหัวประชาชน ต้องยอมรับความจริงว่ามันมี ไอ้พวกที่คอยใส่ร้ายคอยที่หาเรื่องเพื่อจะล้มล้าง